โอ้ไม่ได้ มาหาพวกเองหลายวันไปลูกไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปรู้ว่าหิว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะลูกอ่ะ เร็ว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  โอ้หิวกันใหญ่เลยเอ็นดูจัง กินลูกกิน ถาดรองไปไหนหมด ถาดรองไปไหนหมด อันนี้ก็ได้อ่ะ กินที่เบอร์นี่ก็ได้ อ่ะกินนี่ก็ได้อ่ะกินแล้ว อ่ะหิว ถ้าหาถาดก่อน ถาดไปไหน ถาดจะไปไหนหมด อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ นี่ก็ได้ เลยกินเลย โอ้หิวหิว กินเลยกินเลย จะข้าตักน้ำให้อีกทีนึง นี่ กิน เดี๋ยวร้านอาหารเขาหยุดลูกวันนี้วันเสาร์ ร้านขายข้าวปลายข้าวเปลี่ยนเขาหยุด เขาหยุดวันเสาร์ แต่ข้าหยุด ทำงานนะ วันทำงานเขาเปิด สลับกันไว้ มันเลยไม่สมดุลกันเขาเลยอดกินนี่ก่อน กินข้าวอย่างนี้ก็ได้ กินข้าวอย่างนี้ก็ อิ่มได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อให้ พรุ่งนี้เขาเปิดละร้านขายอาหารสัตว์ เดี๋ยวค่อยซื้อข้าวเปลี่ยนให้ กินนี่ก่อน จะติกหน่อย จะติกหน่อย จะติกสีทองเลย โตละ ขนจะหุ้มละ ชูชี ชูชี เห็นเจ้าชูชีอีก ชูชี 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 เห็นชูชีห้องเงาเงาอยู่นะ ชูชี ชูชิ ชูชิมานี่มา ไปเที่ยวไกลเหมือนกันนะ ชูชิไปเที่ยวไกลนะ มานี่มา มาเร็วเร็วเร็ว ไปทางโน้นไป เดี๋ยวข้าให้อาหารไป เร็วเร็ว ให้อาหาร อาหารไม่ได้เอามาด้วย มันร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ มีแต่ข้าวไก่ ข้าวแมวไม่มี มีแต่ข้าวไก่ ข้าวแมวไม่มี เฮ้ย มา มาข้างหน้าเร็ว มาข้างหน้าเร็ว มาข้างหน้า ข้างหน้า ไปอ้อมมา อ้อมมา เดินอ้อมมา เดินอ้อมมาเร็ว เดินอ้อมมา มาเร็วเร็ว มาแค่ เดินอ้อมมา เก็บขยะให้ไก่ก่อน มา กินเลยลูก กินเลย กินเลย ไป โอ้ ติ๊กหน่อย ไอ้ห่า เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาไม่ได้ลูก เข้ามาได้ ออกมา ออกไป ไก่ตกใจเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวไก่ตกใจ เดี๋ยวข้ายังไม่ได้เอาอาหารมา เดี๋ยวไก่จะตกใจ